ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะโคกหาอยู่หากินแต่เช้าครับ มาเลาะหาเก็บดอกกระเจียวครับ หลังจากที่มารอบที่แล้วก็ถือว่าได้พออยู่พอกิน มาลุ้นรอบนี้ครับว่าจะมีหน่อยหลายปานใด ดอกงามๆจะยังคงมีบ่ ไปลุ้นกันไปเรื่อยครับ จุดแรกดอกแรกของรายการครับผม ในรอบที่2นะครับของปี 2567 นะครับเก็บดอกกระเจียวป่า นี่ครับดอกงามๆครับ ดูนะครับจะงามปานใดครับ จะให้พี่น้องในเบื้อง นี่ครับโอ้ยดอกสวยๆครับ มื้อนี้เอาตามาใส่ครับตาใหม่ๆเลยครับผมนี่ ถือว่าเป็นการเปิดซิ่งตาเลย <laughs> ใส่ดอกกระเจียวดอกแรกของรายการครับผม ลุ้นกันไปเรื่อยครับ ดอกนี่ บานแล้วครับ ใส่ได้บ่ ใส่ได้อยู่ครับผม เติมกันไปเรื่อยครับ อีกดอกหนึ่งครับ ดอกงามๆครับ นี่สวยๆครับ บางอันก็ยังเป็นนออยู่นะครับเนี่ย แต่อันจะมีดอกอยู่ข้างในนะครับ นิดหน่อย มาเติมกันครับ อีกดอกหนึ่งครับ ไงกันมาโอ้ดอกสวยๆครับ ดอกอยู่ด้านในนะครับหลายคนว่าใส่ด้านดอกครับ <laughs> อยู่ด้านในนะครับยังเป็นนอคือ ยังไม่พ้นออกมานะครับ เวลาเอาเบี้ยจริงก็ปอกออกนะครับแล้วก็ลวก กับปนกับแจ่วแซ่บๆครับ ดอกนึงครับ พ้นจากนอแล้วนะครับเห็นปลายแดงๆครับ ชิมนะครับ นี่ครับ งามๆครับ อีกดอกงามๆครับ โอ้ดอกงามเลยครับเนี่ยอ่อนๆ เดินกันไปเรื่อยๆครับ อีกดอกหนึงครับ เม็ดง่ายไปแล้วครับ ถอนขึ้นมาเลยนี่ สวยๆครับผม อีกดอกหนึงครับ ดอกนี้ ถอนเอาเลยครับ เก็บเอาเลย นี่ ดอกงามๆนะครับยังอ่อนอยู่ครับผม จุดนี้มี2ดอกนะครับ ดอกแรกนะครับ ยังบ่พ้นอยู่นะ เติมกันไปครับผม เจอแล้วครับ เป็นดอกบานนะครับ แต่บานอาจจะยังอ่อนอยู่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับ ใส่ได้บ่ เป็นดอกชุดแรกครับ ยังใส่ได้อยู่ครับ จุดนี้ครับ นี่งัดขึ้นมาครับ นี่ เนี่ยดอกอยู่ด้านในนะครับนี่ สีแดงครับ ดอกอ่อนๆครับผม อีกหนึ่งครับ จุดหนึ่งครับ ดอกน้อยๆ ดึงเอาเลยครับ อ่อนๆงามๆครับ นี่คงจะเป็นดอกจากชุดแรกครับ พอใช้ได้อยู่ครับผม ตื่มกันครับ มึงดอกนี้ครับ อ่อนๆงามๆเลยเนี่ย จะเมียดง่ายไปแล้วครับ นี่ สวยๆครับผม จุดนี้สองดอกนะครับ ดอกแรก ดอกที่สองครับ โอ้ อุ้ยนะครับ ดอกอ่อนๆงามๆเลยครับ เบิ่งครับ เป็นตาซอนบ่ครับ นี่ผู้ใดมักดอกกระเจียวคือผมบ่ครับ บานนะครับ แต่ยังงามอยู่ครับผม เจออีกแล้วครับ ถอนเอาเลยได้บ่เนี่ยครับ แต่ว่าก็อยากได้ขานำนะครับ ต้องเอามีดจิ้มเอา ขาอ่อนนะครับ ดอกอ่อนๆเลย ดอกอ่อนขาอ่อน นี่ครับ ดอกแรกครับ แล้วก็แวบๆ ทางด้านนี้อีกดอกหนึ่งครับเนี่ย โผล่ขึ้นมาแล้วครับ ป่าค่อนข้างที่จะรกครับปีนี้ เพราะว่าไฟบ่ไหม้ป่า คันไฟไหม้ป่านี่หาเห็ดง่ายครับ ปีนี้ไฟบ่ไหม้ป่าก็อาศัยว่าย่างหาตามกอนะครับ เห็นต้นแห้งๆ เห็นต้นเก่ามันก็ย่างเลาะเบิ่งครับนี่ งามๆครับ ดอกนี้คงเป็นดอกจากชุดแรกนะครับ นี่แก่แล้วครับ ใส่บ่ได้แล้ว ดอกนี้บ่เอาครับ นี่ก็งามครับ ดอกบานครับ แต่ยังอ่อนอยู่ครับ เจออีกดอกหนึ่งครับ โผล่มาเหย้าแล้วครับ แต่ว่ายังอ่อนอยู่ ดึงเอาเลยครับ พยายามดึงให้ได้ขานำนะ เพราะว่าขาก็อ่อนดีครับ เบิ่งตัวนี้ครับ ออกโดนจนเฒ่านะครับ เพราะว่ามันหาบ่เห็นนะครับ มารอบที่แล้วก็บ่เห็น เพราะว่าอยู่ในกอต้นเค็กนะครับ ใบไม้ปกไปครับ ไปบ่ได้ครับผม ปีนี้ไฟบ่ไหม้ป่านะครับ ก็สิหายากแน่นะครับ ต้องสังเกตเบิ่ง นี่ครับ คือต้นเก่าใบมันแห้งนะครับ เปิดมันตามพุ่มนะครับ ก็จะพ้อนะ อย่างเช่นกอนี้นะ นี่พ้อแล้วครับนี่ ดอกอ่อนๆ นะครับ นี่ อีกจุดหนึ่งครับ ตัวนี้ก็มีดอกอยู่นะ ดอกน้อยๆ เปิดตามพุ่มเอาครับ เพราะว่าป่าหกครับ อีกดอกหนึ่งครับ เอาขึ้นมาแล้ว ผมมั่นใจว่าดึงได้บ่นะ ผมอยากได้ขานำนะ เพราะว่าขาอ่อน อุ้ย ขาขาดนะครับ นี่ครับผม ดอกงามๆ ครับ ตัวนี้ยังเป็นหน่ออยู่ครับ อ่อนๆ ครับ นี่ สองหน่อครับ โอ้ สองดอกนะครับ ได้ดอกเดียวครับนี่ ดอกนี้อ่อนอยู่ อันนี้แก่แล้วครับผม อีกดอกหนึ่งครับ นี่บ่ต้องใส่มีดง่ายยากแบบดึงเอาเลย แต่ว่าก็อยากได้ขานำเนาะ ได้ขา โอ้ ขาดีแล้วครับ ดอกแบบนี้นะครับ คันได้ขาไปนำนี่มันก็ขาอ่อนนะครับ ขามันก็อ่อน ลวกกินแซ่บคือกันครับ อีกดอกงามๆ ครับ ตุ่มๆ เลยครับ อีกดอกงามๆ ครับ ขาเนาะครับ ครับ ในขาส่วนหนึ่ง ขาส่วนอ่อนอยู่ครับ ดอกบานนะครับ ใช้ได้อยู่ครับ ดอกตูมครับ นี่งามๆ ครับ ดอกตูมนะครับ ดอกตูมครับ ดอกนี้ดอกใหญ่ ดอกบานแล้วครับ ถือว่ายังใช้ได้อยู่ครับผม หน่อนี้อยู่ฮกๆ ครับ เป็นต้นเก่ามัน แล้วมาเปิดเบิ่งนะ ก็เลยพ้อ ยังมีกลิ่นอยู่ครับ ติดเหง้าไม้นะ ติดฮากเพ็กนะครับ ดอกนึงครับ ดูเอาขานำนะ ขาอ่อนๆ นะครับ ตัวนี้ขาบ่ขาดนะครับ เจออีกดอกนึงครับ เกือบบ่เห็นแล้ว ดูหกให้ นี่ก็ยังอ่อนอยู่ครับผม ตื่มกันไปเรื่อยครับ ดอกนี้ก็จงหกแห้งครับ เกือบบ่เห็น ขาขาดเลย ในกระดอกงามๆ ครับ ครับผม หลังจากที่ใช้ระยะเวลาในการหาอยู่หากินก็โดนเติบแล้วนะครับ ในเวลาที่จะเดินทางกลับบ้านแล้ว ให้พี่น้องได้เบิ่งผลงานการหาอยู่หากินในเช้านี้มื้อนี้นะครับผม กับการขึ้นโคกขึ้นป่า เลาะภู เลาะป่าดอกกระเจียวนะครับ ในรอบที่ 2 ของปีแล้วนะครับผม ปี 2567 นะครับ มารอบนี้เอาตามาใส่เอาครับ หลังจากรอบที่แล้วใส่ถุงพายนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ในการงัดการแงะก็คือยังคงเป็นมีดคือเก่านะครับ เพราะว่าผมถนัดการใช้มีดครับ มื้อนี้ก็ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ดอกกระเจียวทั้งดอกบาน ทั้งดอกตูมนะครับ แล้วก็ได้เห็ดแห้งพร้อมนะครับ คือเห็ดบดหรือว่าเห็ดกระด้างครับ หรือว่าหลายคนก็เอิ้นเห็ดลมนะครับ ดอกแห้งมัน เอาไปต้มซุปนะครับ ซุปใส่ดอกกระเจียวก็ได้ หรือว่าซุปใส่เนื้อใส่หนังก็แซ่บครับผม เป็นการประยุกต์เมนูบ้านๆ นะครับ ที่หลายผู้หลายคนบอกว่าแซ่บนะครับ หลายผู้หลายคนอาจจะยังบ่เคยกิน ยังบ่รู้จักครับผม ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราช่องนี้ ESAN BANPA STORY ขอบพระคุณพี่น้องกันสู่ผู้สู่คนครับ ขอให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เงินทองเต็มถุงเต็มทา มื้อนี้อำลาพาจากกันไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ